ครับผมโอ้โหผมในรายการไอแฟนเวทนะครับวันนี้ก็พบกับผมใน Saints Row ไอ วี ถุย Saints Row The Third นะครับ วันนี้ก็จะมา ฆ่าพวกกลุ่มเสื้อแดงครับ มันมาบุกฐานแล้วครับ เราต้องเอาเฮลิคอปเตอร์ไป สังหารมันครับ โอเค ก็ต้องจัดหนักด้วย F สิบเก้า ไป วิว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  มันทำฐานเรา
This crew sucks.
ไหนวะ มันไม่เห็นนะ มาแล้วครับ มาแล้ว โอเคครับ แล้วก็ผ่านแล้ว ไปไปไป ไปไปเย้เย้ เย้ โอเคครับ ไปขี่เครื่องบินเลาะกันเลยไป โอ้ยมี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  วันนี้ก็อากาศดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันเป็นอะไร ก็ เกม Saints Row The Third นี่ก็เป็น มันเป็นคล้ายกับ จี ที เอ ไอ วี เลยนะครับ ผมแนะนำให้เล่น อันนี้ดีกว่าจะไปเล่น จี ที เอ ไอ วี นะครับนอกจาก จี ที เอ ไอ วี ใครก็ มันต้องเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ ถ้าเกมนี้ก็ สามสิบสอง บิตก็เล่นได้ครับ
You're a man of exquisite taste, and the firearm is not well. That's why you need power. You have nothing to hide. You're packing heat and you're not scared to shoot.
ถล่ม คน ถล่มจริงจริง
So why not for the best?
ไม่เป็นไร
I wouldn't be caught dead in Steelport without my forty-five, but I always felt so grimy wearing my piece with my nice suits.
อันนี้ก็ต้องขี่ เรือมานะครับ ถึง จะมาเกาะนี้ได้นะครับ ดัง นั้นก็ขี่พวกฮออะไรมาก็ได้
That's when I found Powder and picked up my platinum handgun.
นะครับ
With my matching cufflinks, I roll knowing that I look my best.
นี่ ไม่เคยมาครับ
And if shit goes down, I can shoot my best.
Style, sophistication, elegance. When you want to wear the finest on you,
แป๊บนึงนะครับ ไปครับผมมาแล้ว ก็เล็งเป้าหมาย ได้เลยนะครับ part แรกก็จะจบไวนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมที่มันสุดยอด เดี๋ยวผมจะขึ้นสูงๆดูครับ ผมจะขอจบคลิปแบบเสียวๆนะครับ พอแล้วครับ one two three ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าติดใจก็กด subscribe นะ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปกันเยอะๆนะครับ ผมก็พบกับผมได้ใน จี ที เอ วี สิบ part นะครับ บ๊ายบาย